สวัสดีครับสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่กำลังชมคลิปวิดีโอกันอยู่ในณขณะนี้นะครับซึ่งในคลิปวิดีโอชุดนี้นะครับเป็นการมาอัปเดตไอเทมสำหรับคนที่เล่นเกม Free Fire นะครับเล่นเกม Free Fire โดยเฉพาะเลยกับไอเทมที่ออกมาใหม่ล่าสุดกันอยู่ตอนนี้เป็นโปรโมชั่นของเดือนกันยายนถึงเดือนตุลาคมนะครับถึง สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับไอเทมที่ออกมาใหม่ณตอนนี้นะครับถ้าดูตามในรูปเนี่ยก็จะมีไอเทมที่เป็นดาบนะครับชื่อว่าดาบคาทาน่านะครับแล้วก็ไอเทมที่เป็นปืนนะครับปืน เอ็ม พี ห้า Nutcracker นะครับ น่าจะน่าจะออกเสียงว่า Nutcracker นะครับเพราะผมไม่ได้เล่นเกมอ่า Free Fire นะครับผมก็เลยไม่รู้ว่าชื่อปืนมันออกเสียงว่ายังไงนะครับแต่น่าจะน่าจะออกเสียงอย่างนี้นะครับ ในตัวนี้เป็นการอัปเดตใหม่ล่าสุดนะครับสมัครได้ทั้งในระบบเติมเงินและก็ระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนนะครับของ ดี แท็ก ย้ำว่าตัวนี้เป็นของ ดี แท็ก นะครับเครือข่ายอื่นไม่สามารถที่จะสมัครแพ็กเกจโปรโมชั่นตัวนี้ได้นะครับต้องเป็นเครือข่ายของ ดี แท็ก เท่านั้นไม่ว่าจะเป็น ดี แท็ก ในระบบเติมเงินหรือว่าจะเป็น ดี แท็ก ในระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนนะครับถ้าเป็นระบบเติมเงินเนี่ยราคาจะรวมภาษี เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อยแล้วนะครับตามที่เห็นตรงนี้ที่เขียนว่า วี เอ ที vat เนี่ยนะครับก็คือรวมภาษีสำหรับระบบเติมเงินส่วนเป็นระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนนี้ยังไม่รวมภาษีนะครับราคานี้ไม่รวมภาษีเขาจะไปคิดภาษีอีกครั้งหนึ่งตอนที่รวมบิลสิ้นเดือนนะครับ ทีนี้โปรโมชั่นกับแพ็กเกจตัวนี้นะครับเป็น แบบที่บอกไปแล้วเมื่อกี้ว่าเป็นไอเทมที่มาใหม่นะครับนั่นก็คือปืน คาทาน่า อ่าไม่ใช่ปืนคาทาน่าดาบนะครับเป็นดาบดาบดาบคาทาน่าแล้วก็กล่องไอเทมนะครับพร้อมทั้งปืนอ่า เอ็ม พี ห้า นุชแลกนุชนุชแลกเกอร์นะครับ อ่าเดี๋ยวมาอธิบายรายละเอียดกันนะครับว่าโปรโมชั่นตัวไหนราคาไหนที่ได้ปืนอะไรหรือได้ไอเทมอะไรนะครับ กับตัวเลขก่อนเลยนะครับที่เขียนว่า new ตัวนี้ก็คือมาใหม่นะครับอัปเดตมาใหม่ล่าสุด ราคา ยี่สิบ บาทนะครับสามสิบวันตัวนี้เล่นเกม Free Fire ฟรีอย่างเดียวนะครับเล่นเกมอื่นเสียเงินนะครับตัวนี้เล่นเกม Free Fire ฟรีจำนวน สามสิบ วันเลยนะครับแล้วก็ได้ลุ้นปืน Nutcracker จำนวนหนึ่งกล่องนะครับไอเทมจำนวนหนึ่งกล่องลุ้นปืนปืนนี้ปืนอยู่ด้านล่างนะครับปืนด้านล่างปืนด้านล่างตรงนี้นะครับ เอ็ม พี ห้า Nutcracker นะครับจำนวนหนึ่งกล่องของกล่องไอเทมนะครับกดรหัสดอกจันหนึ่งห้าหกดอกจันศูนย์สามศูนย์ดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับ ส่วนต่อมา สองร้อย บาท สามสิบ วันนะครับเเล่นเกม Free Fire ฟรีอย่างเดียวนะครับ สามสิบ วันนะครับลุ้น ปืน ปืนด้านล่างนะครับปืน เอ็ม พี ห้า Nutcracker แล้วก็กล่องไอเทมเนี่ยจำนวน สิบเอ็ด กล่องนะครับกดดอกจันหนึ่งห้าหกดอกจันหนึ่งเก้าหนึ่งดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับ อันนี้คืออ่าได้ปืนนะครับได้ปืนลุ้นปืนราคา ยี่สิบ บาทกับราคา สองร้อย บาทเนี่ยลุ้นลุ้นปืนนะครับปืน เอ็ม พี ห้า Nutcracker นะครับแล้วก็ กล่อง ไอเทมเนี่ยจำนวนหนึ่งกล่อง ยี่สิบ บาทนะครับแล้วก็สองร้อย บาทเนี่ยจำนวน สิบเอ็ด กล่องนะครับส่วนต่อมา สิบเอ็ด บาทนะครับ สิบเอ็ด บาท เจ็ด วันอันนี้เล่นเกม Free Fire ฟรีอย่างเดียวนะครับเจ็ดวันแล้วก็ลุ้น ดาบนะครับลุ้นดาบตัวนี้ดาบ KATANA แล้วก็กล่องไอเทมจำนวนหนึ่งกล่องนะครับสำหรับ สิบเอ็ด บาท เจ็ด วันเนี่ยกดดอกจันหนึ่งห้าหกดอกจันศูนย์หนึ่งหนึ่งดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับแล้วก็รอรับ ในส่วนของไอเทม นะครับถ้าเกิดว่าไอเทมไม่ได้ก็จะต้องโทรไปติดต่อที่ ดี แทค Call Center นะครับหนึ่งหกเจ็ดแปดเพื่อที่จะอบอกเขาว่าเราสมัครไอเทมแล้วเราไม่ได้ไอเทมนะครับเราไม่ได้กล่องไอเทมเนี่ยเราจะต้องไปกดอะไรยังไงตรงไหนนะครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่เขาจะจะบอกให้เราเองว่าเราจะต้องไปกดที่ตรงไหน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 เพื่อที่จะเข้าไปรับไอเทมต่างๆของเกม Free Fire นะครับ เราดูไปแล้วสามราคานะครับดูไปแล้วสามราคาที่อัปเดตใหม่ล่าสุดส่วนทีนี้มาดูในส่วนที่เป็นราคาห้าสิบบาทเจ็ดวันนะครับห้าสิบบาทเจ็ดวันนี้ เล่นเกมฟรีห้าเกมด้านล่างนี้นะครับมันก็จะมีทั้งเกม Free Fire เกม ROV เกม Speed เกม PUBG เกม Co-op เนี่ยนะครับห้าเกมนี้เล่นฟรีนะครับในราคาห้าสิบบาทเจ็ดวัน นะครับแล้วก็ได้ ไอเทมที่เป็น ดาบนะครับได้ไอเทมที่เป็นดาบเนี่ยจำนวนห้ากล่องนะครับดาบดาบแล้วก็กล่องไอเทมเนี่ยจำนวนห้ากล่องสำหรับราคาห้าสิบบาทกดดอกจันหนึ่งห้าหกดอกจันศูนย์สี่เก้าดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับต่อมาสองร้อยสิบบาทนะครับสิบห้าวันได้เล่นเกมฟรีห้าเกมนะครับเกมฟรีห้าเกมก็คือตามนี้ห้าเกมนี้ตามในรูปเลยนะครับแล้วก็ได้ลุ้นไอเทมดาบตัวนี้นะครับดาบ KATANA พร้อมทั้งกล่องไอเทมเนี่ยจำนวนยี่สิบเอ็ดกล่องนะครับสองร้อยสิบบาทเนี่ยได้กล่องไอเทมจำนวนยี่สิบเอ็ดกล่องนะครับกดดอกจันหนึ่งห้าหกดอกจันหนึ่งเก้าเก้าดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับ ต่อมาสองร้อยหกสิบห้าบาทนะครับสามสิบวันอันนี้เล่นเกมฟรีห้าเกมจำนวนสามสิบวันนะครับ แล้วก็ได้ลุ้นไอเทมของปืนนะอ่าไม่ใช่ไม่ใช่ปืนเป็นดาบนะครับได้ได้ลุ้นไอเทมดาบของทาคานะทา KATANA นะครับแล้วก็กล่องไอเทมเนี่ยจำนวน ยี่สิบหก กล่องนะครับกล่องไอเทมจำนวน ยี่สิบหก กล่องของราคา สองร้อยหกสิบห้า บาทกดดอกจันหนึ่งห้าหกดอกจันสองหกห้าดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับส่วนหกร้อยสี่สิบ บาท สามสิบ วันนะครับเล่นเกมฟรีห้าเกมจำนวนสามสิบวันนะครับแล้วก็ได้ลุ้นดาบ นะครับ ได้ลุ้นดาบ KATANA พร้อมทั้งกล่องไอเทมจำนวนหกสิบสี่กล่องนะครับหกสิบสี่กล่องเอาไปเลยนะครับกล่องไอเทมหกสิบสี่กล่อง นะครับ กดดอกจันหนึ่งห้าหก ดอกจันห้าเก้าเก้าดอกจันแปดสี่แปดแปดศูนย์สามสี่สี่เหลี่ยมแล้วก็กดโทรออกนะครับซึ่งแพ็กเกจโปรโมชั่นในรอบนี้เนี่ยสามารถใช้ได้ไปจนกระทั่งถึงสิบห้าตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่เท่านั้นนะครับเมื่อครบกำหนดของวันที่สิบห้าแล้วเนี่ย ทาง ดี แทค เขาก็จะเปลี่ยนไอเทมตัวใหม่ขึ้นมาอีกนะครับเพราะฉะนั้นในแต่ละเดือนเนี่ยไอเทมก็จะไม่ซ้ำกันนะครับสำหรับคนที่เล่นเกม Free Fire แล้วก็ใช้เครือข่ายของ ดี แทค ในการเข้าเล่นเกม Free Fire นะครับ ดังที่บอกไปแล้วนะครับว่าไอเทมนั้นมีการเปลี่ยนใหม่อัปเดตใหม่ทุกๆเดือน แล้วก็ รหัสในการกดสมัครพร้อมทั้งราคาเนี่ยบางบางตัวที่เป็นมาใหม่ๆเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวที่เล่นฟรีห้าเกมเนี่ยรหัสเหมือนเดิมราคาเหมือนเดิมนะครับเปลี่ยนแต่เฉพาะตัวไอเทมอย่างเดียวที่มีการเปลี่ยนแปลงอัปเดตตัวไอเทมต่างๆขึ้นมานะครับแล้วก็กล่องเนี่ยก็จำนวนกล่องก็อาจจะมีลดลงบ้างหรืออาจจะเพิ่มขึ้นบ้างและแต่ทาง ดี แทค เขาออกตัวไอเทมต่างๆขึ้นมานะครับ ทางนี้ก็เป็นไปตามเงื่อนไขของทาง ดี แทค ที่เขากำหนดขึ้นมานะครับ ส่วนคนที่ ดูคลิปย้อนหลังมานะครับแล้วก็กดรหัสรหัสตามเนี้ยคุณไม่ได้ไอเทมก่อนแล้วนะครับไอเทมก่อนนั้นคือหมดไปแล้วนะครับใครที่มาสมัครตอนนี้คุณก็จะได้กล่องไอเทมจำนวนตามที่บอกนะตอนนี้นะครับ วันที่บันทึกคลิปตอนนี้ก็คือวันที่สิบเจ็ดกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสองนาทีโดยประมาณสำหรับการบันทึกคลิปในคลิปคลิปนี้นะครับมาอัปเดต เกี่ยวกับเรื่องราวของแพ็กเกจโปรโมชั่นของไอเทมปืน Free Fire นะครับไอเทมเกม Free Fire ของเครือข่าย ดี แทค ไม่ว่าจะเป็น ดี แทค ในระบบเติมเงินหรือว่าจะเป็น ดี แทค ในระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนนะครับ ซึ่งสามารถที่จะกดสมัครตามรหัสตัวนี้ได้เลยนะครับในแบบเติมเงินนะครับในแบบเติมเงินก็จะเป็นราคาที่รวมภาษีเสร็จเรียบร้อยแล้วส่วนถ้าเกิดว่าเป็นในระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนเนี่ยก็จะต้องไปรวมภาษีอีกครั้งหนึ่งในตอนรวมบิลของสิ้นเดือนนะครับ ต้องการจะได้ไอเทมตัวไหนหรือต้องการที่จะได้แพ็กเกจตัวไหนนะครับก็สามารถที่จะกดสมัครได้เลยเติมเงินให้เพียงพอนะครับสำหรับระบบเติมเงินก็เติมเงินให้เพียงพอส่วนคนที่เป็นระบบจดทะเบียนบิลรายเดือนก็สามารถกดสมัครได้เลยครับเดี๋ยวเขาจะไปคิด บิลขึ้นมาเองนะครับคิดราคาขึ้นมาเองตอนท้ายเดือนตอนรวมบิลนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับร้านสราวุธคอมพิวเตอร์นะครับที่ลงโฆษณาในคลิปคลิปนี้นะครับสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็ได้ที่ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์จังหวัดสตูลนะครับทางเพจก็ได้เลยนะครับ ร้านสราวุธคอมพิวเตอร์สตูลนะครับมีสาขามะนังสาขาละโงสาขาควนกะหลงสาขาหาดใหญ่สาขาพัทลุงแล้วก็ธุรกิจในเครือก็คือร้านสราวุธโมบายนะครับที่จะให้คุณผู้ชมนั้นสามารถที่จะติดต่อกับร้านสราวุธคอมพิวเตอร์กันได้เลยเพื่อที่จะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมหรือต้องการที่จะดูข้อมูลอัปเดตของโปรโมชั่นแพ็กเกจต่างๆไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจเน็ตแพ็กเกจโทรหรือจะเป็นแพ็กเกจของไอเทมเกมของเกม Free Fire สำหรับคนที่ใช้ซิมในเครือข่ายของ ดี แทค กันอยู่นะครับหรือจะโทรติดต่อก็ได้นะครับ ศูนย์ หก สอง ศูนย์ หก สาม เจ็ด หก เจ็ด แปด สำหรับสาขามะนังนะครับโทร ศูนย์ หก สอง ศูนย์ หก สาม เจ็ด หก เจ็ด แปด ก็ได้เช่นกันนะครับโทรสอบถามเพิ่มเติมหรือโทรพูดคุยต่างๆนะครับส่วนคนที่กด รหัสแล้วไม่ได้ไอเทมไม่ได้กล่องไอเทมนะครับ คุณผู้ชมจะต้องโทรไปที่ หนึ่ง หก เจ็ด แปด ดี แทค Call Center หนึ่ง หก เจ็ด แปด ดี แทค Call Center นะครับไม่มีดอกจันนะครับกด หนึ่ง หก เจ็ด แปด แล้วโทรออกเลยนะครับกด หนึ่ง หก เจ็ด แปด แล้วโทรออกได้เลยหลังจากนั้นก็กดศูนย์เพื่อที่จะติดต่อ Operator นะครับแล้วหลังจากนั้นเมื่อ Operator รับสายเราก็บอก Operator ว่า เราได้ทำการสมัครไอเทมแล้วแต่เราไม่ได้ไอเทมมานะครับก็อยากจะทราบว่าต้องไปกดที่ไหนอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่เขาก็อาจจะสอบถามเบอร์ว่าเบอร์ไหนที่ในการกดสมัครนะครับแล้วก็บอกเบอร์ไปเบอร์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 นะครับหลังจากนั้นเดี๋ยวเขาก็อาจจะเช็คข้อมูลแล้วเขาก็จะบอกให้เราว่าเราต้องไปกดตรงนี้กดตรงนั้นกดตรงโน้นเพื่อที่จะไปรับไอเทมไปเอากล่องไอเทมต่างๆมาเพื่อที่จะเปิดใช้งานนะครับ นี่คือสิ่งที่นำมาบอกมาฝากกับคุณผู้ชมทุกๆท่านกันนะครับแล้วถ้าเกิดว่ามีโปรโมชั่นแพ็กเกจอะไรที่อัปเดตใหม่ๆนะครับเดี๋ยวผมก็จะนำมาบอกกล่าวให้กับคุณผู้ชมทุกท่านได้รับทราบกันอีกครั้งหนึ่งส่วนท่านใดที่ต้องการจะลงโฆษณาในคลิปของผมนะครับติดต่อได้เลยที่ ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้า นะครับต่อเบอร์ตรงที่ผมได้เลย ศูนย์ เก้า เก้า สาม หนึ่ง ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ห้า ใช้สำหรับติดต่อโฆษณาเท่านั้นนะครับคลิปละ หนึ่งหมื่น บาทสำหรับแพ็กเกจของอ่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับส่วนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั้นอาจจะเพิ่มราคาขึ้นหรือไม่นั้นก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนึงแต่สำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่าลงโฆษณาคลิปละ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับราคาถูกถูกออกอากาศ ห้า ช่องนะครับ on air ทั้งหมด ห้า ช่องส่วนคลิปของผมทุกๆคลิปนะครับคุณผู้ชมสามารถที่จะดูดไปแล้วก็เอาไปปล่อยในช่องของท่านได้เลยห้ามห้ามห้ามตัดต่อนะครับห้ามตัดต่อดึงไปยกดุ้นเลยดึงไปทั้งคลิปเลยแล้วก็เอาไปปล่อยในช่องของท่านได้เลยครับผมยินดีผมอนุญาตให้เอาคลิปของผมทุกๆคลิปไปเปิดไปปล่อยในช่องของท่านได้เลยนะครับอนุญาตครับแต่ห้ามตัดต่อนะครับห้ามตัดต่อห้ามแก้ไขห้ามเพิ่มเติมอะไรต่างๆเข้าไปนะครับเอาตัวดิบๆตัวจากต้นฉบับไปเลยแล้วไปปล่อยผมอนุญาตแต่ถ้าเกิดว่าท่านเอาไปตัดต่อท่านเอาไปเพิ่มเติมแก้ไขนะครับถ้าผมเจอผมก็อาจจะต้องฟ้องเรียกค่าเสียหายนะครับ ในฐานะที่เป็นการนำคลิปไปแล้วไป ดัดแปลงแก้ไขเพิ่มเติมเนี่ยผมผมฟ้องเรียกค่าเสียหายนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านเอาไปยกดุ้นแล้วท่านไม่มีการตัดต่อไม่มีการเพิ่มเติมอะไรใดๆเข้าไปนะครับเอาไปยกดุ้นแล้วก็เอาไปวางไว้เลยนะครับอันนี้ไม่มีปัญหาครับไม่ติดลิขสิทธิ์ครับผมสงวนไม่สงวนลิขสิทธิ์นะครับสำหรับเอาไปยกดุ้นทั้งทั้งคลิปนะครับแล้วก็ไปปล่อยในช่องของท่านทำได้เลยครับ แต่ถ้าเกิดว่าท่านเอาไปแล้วท่านไปตัดต่อท่านไป เพิ่มเติมเสริมก็ไปนะครับอันเนี้ยผมก็ ขอสงวนสิทธิ์นะครับขอสงวนลิขสิทธิ์เอาไว้แต่ถ้าเกิดว่าท่านเอาไปยกดุ้นแล้วไปปล่อยทั้งดุ้นเนี่ยไม่มีปัญหาครับผมไม่ไม่สงวนลิขสิทธิ์ในส่วนนั้นนะครับเข้าใจตรงกันด้วยนะครับคลิปทุกคลิปของผมท่านสามารถที่จะเอาไปปล่อยในช่องของท่านได้เลยครับถ้ามันเป็นประโยชน์ท่านเอาไปปล่อยได้เลยห้ามตัดต่อนะครับห้ามตัดต่อห้ามเพิ่มเติมห้ามแก้ไขอะไรใดๆทั้งสิ้นเอายกดุ้นยกคลิปไปเลยครับนะครับเอาต้นฉบับไปแล้วก็ไปปล่อยได้เลยนะครับผมไม่ว่าครับอนุญาตให้เอาไปได้เต็มที่นะครับแต่ว่าห้ามตัดต่อถ้าเกิดว่าไปเจอที่เป็นการตัดต่อหรือไปเจอที่มีการเพิ่มเติมแก้ไขต่างๆเนี่ยอันเนี้ยผมขอสงวนสิทธิ์ในการที่จะฟ้องกับท่านนะครับ คลิปละ ยี่สิบ ล้านบาทนะครับ บวกกันก่อนนะครับว่าผมฟ้องคลิปละ ยี่สิบ ล้านบาทถ้าท่านเอาไปแล้วเอาไปตัดต่อนะครับเอาไปตัดต่อเพิ่มเติมแก้ไขต่างๆนะครับผมไม่อนุญาตนะครับแต่ถ้าเกิดว่าท่านเอาไปยกดุ้นแล้วเอาไปปล่อยในช่องของท่านทำได้เต็มที่นะครับอนุญาตให้เอาไปปล่อยได้เต็มที่ห้ามตัดต่อห้ามแก้ไข ห้ามทำการใดๆทั้งสิ้นที่เป็นการมีการแก้ไขเพิ่มเติมนะครับห้ามแต่ถ้าเกิดเราเอาไปดูดไปแล้วก็ไปปล่อยดุ้นดุ้นทั้งดุ้นเลยอ่ะไม่มีการแก้ไขใดๆทั้งสิ้นอ่ะโอเคอนุญาตครับนะครับนี่คือในส่วนของ แพ็กเกจโปรโมชั่นที่นำมาฝากกับทุกๆท่านกันอยู่ในตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่ามีโปรโมชั่นใหม่ๆมาเดี๋ยวผมก็จะทำคลิป ออกมาให้กับคุณผู้ชมได้รับชมรับทราบกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ก็แล้วกันนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ